สวัสดีค่ะ นี่เพิ่งจะได้ได้กินกาแฟนะ วันนี้อ้ำอยู่ที่บาร์นะคะ บาร์กาแฟ มี brioche แล้วก็กาแฟนะคะสองอย่าง แต่ว่าวันนี้อ้ำอยู่ที่บาร์กาแฟ อ้ำจะพามาเมาส์มอยนะคะ เรื่องของเด็กสำหรับน้องๆอายุ สิบแปด ขึ้นนะคะ เราถึงจะดูได้ แต่ว่าถ้าน้องๆต่ำกว่า สิบแปด ไม่ได้นะ เพราะว่าวันนี้อ้ำจะคุยถึงการเล่นลอตเตอรี่ของอิตาลีค่ะ ซึ่งเราจะเล่นได้ที่ร้านตะบักคีนะคะ หรือร้านที่มีตัวที เขาจะมีป้ายนะคะ แล้วเป็นตัวทีสีดำ เป็นตัวทีสีดำนะคะ ทีเนี้ยลอตเตอรี่ของอิตาลีเนี่ยสาคุณสามารถเล่นได้ทุก ห้า นาทีเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าทุก ห้า นาทีเนี่ยจะมีการออกลอตเตอรี่ และรางวัลก็มีหลายรางวัลมากเลย อย่างเช่นลอตเตอรี่ตัวนี้นะคะ นี่ ตัวเนี้ยเขาจะมีเขาเรียกว่า Dieci Lotto นะคะ Dieci Lotto เนี่ยเขาจะให้เราหมุนเลขทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ สิบ ตัว แล้วเราก็เล่นแค่ หนึ่ง ยูโรก็พอ ไม่ต้องเล่นเยอะ แค่ หนึ่ง ยูโรก็พอนะคะเพื่อนๆ อ๋อ มีคนมาตัดหญ้าแหละ แหมเขาทำความสะอาดกันใหญ่เลย แต่ไม่เป็นไร อ่า Dieci Lotto นะคะ ที่อ้ำพูดถึงเนี่ยก็คือ คุณเลือกไปเลยค่ะ สิบ สิบ ตัว เลขหนึ่งถึงเลขเก้าสิบ มีตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขเก้าสิบนะ คุณเลือกไปสิบตัว ถ้าคุณเล่นหนึ่งยูโร คุณสาม คุณมีสิทธิ์ถูก อ่า ตั้งแต่ ตั้งแต่สอง เอ่อ อย่างสมมุติว่าคุณเล่น อันนี้นะคะค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าอย่างคุณเล่นไปเนี่ย สิบตัวเนี่ย แล้วถูกทั้งหมด สิบ ตัว คุณจะได้เลย หนึ่งล้านยูโรค่ะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เล่นทุก ห้า นาทีนะ ส่วนตัวนี้นะคะ ออกเฉพาะตอน อ่า ออกเฉพาะตอนเย็นเนาะ ออกตอนเย็นเล่น ห้า ตัว มีเลขหนึ่งถึงเลขห้าสิบ หนึ่งถึงห้าสิบเนี่ย ดูเหมือนเขาไม่อยากให้เราคุยเรื่องลอตโต้อะ ฟังสิ ปั่น ปั่น ปั่นอยู่อย่างเงี้ย ไม่ไปไหนเลย <coughs> โอเค ส่วนลอตโต้ ส่วนตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่า Million Day Million Day เนี่ยจะเล่นทั้งหมด ห้า ตัว ห้า ตัวเนี่ย ถ้าภายใน ห้า ตัวเนี่ยคุณถูกนะคะ สอง ตัวคุณก็ได้ สอง ยูโร ในขณะที่คุณเล่นแค่ หนึ่ง ยูโรนะคะ ตัวเนี้ย หมุนไปเลย แต่ถ้า ห้า ตัวเลขหนึ่งถึงเลขห้าสิบห้าเนี่ย ถ้าคุณ ถ้าคุณใส่เลขไป ห้า ตัวแล้วคุณถูกเป๊ะเลยนะ ห้า ตัวนะ นี่เลย หนึ่ง ล้านยูโรนะคะ แล้วก็มี โอ้ย หวย เอ่อ ลอตโต้ของอิตาลีมีหลายลอตโต้มาก แต่ลอตโต้ตัวนี้ก็มีนะคะ แต่โหเล่นยากมาก เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นแบบ เป็นเมืองอ่ะ อันนี้จะเล่นยาก เล่นยากมากๆนะคะ แต่อันไม่ดีอะลอตโต้อะ อ่ะ เพื่อนๆคะ เรามีลอตโต้หลายแบบมากเลยของอิตาลีนะ แต่จริงๆแล้วอะที่มีแบบวิน อ่า เอาแบบว่าถูกบ้าน เล่นแล้วถูกบ้านก็มีนะ แบบ แบบว่าถ้าถูกแล้วคุณจะได้บ้าน หรือการเล่นแบบลอตโต้แบบ อ่า อะไรล่ะ Win for Life เขาก็จะมีเงินให้คุณตลอดเลยตัวเนี้ย เป็นเงินให้คุณตลอดเลย ระหว่างชีวิต กี่ปีล่ะ อืม อันนี้เล่นยากอ่ะ อันนี้เล่นยาก อ้ำไม่ คิดว่ามันที่อ้ำเล่นอ่ะ อ้ำเล่นง่ายๆนะ แบบเล่นๆ อันนี้เขาเรียกเล่นๆ เล่นตัวนี้ค่ะ หนึ่งถึงห้าสิบห้า เลขหนึ่งถึงห้าสิบห้า อ้ำกดไปห้าตัว แล้วเวลาคุณไปเล่นแล้วนะ เขาจะให้แผ่นนี้ออกมา นี่อย่างอ้ำเล่นแล้วนะ อันเนี้ย อันนี้คืออ้ำเล่นแล้ว <laughs> นี่อ้ำเล่นแล้ว ก็คือตัวนี้ ลักษณะลอตโต้ของอิตาลีเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสีๆอย่างนี้เลย เห็นปะ โอ้ย ความจริงแล้วเนี่ยนะ เล่นไปแบบว่าเหมือนช่วยรัฐบาลมากกว่า เราไม่ได้เล่นแบบเอาเป็นเอาตายนะ เพราะว่าเราเล่นแบบสนุกสนุก เราไม่ได้เล่น คือไม่ได้สนับสนุนให้เพื่อนๆเล่นนะคะ แต่มีความรู้สึกว่าถ้าคุณเล่นเนี่ย คุณเล่นแค่แบบสนุกสนุกอ่ะ คุณอย่าไปแบบซีเรียสกับมันมาก เพราะว่ามันก็คือลอตเตอรี่คือสิ่งที่มันไม่แน่นอนสำหรับชีวิตเนาะ อันนี้ อันนี้คือแบบมาเมาท์มอยว่าที่อิตาลีเขามีลอตโต้กันกี่ชนิด มีเยอะมากค่ะเพื่อนๆ มีเยอะมาก มีหลายแบบมาก แต่ทุกสิ่งอย่างนี้เริ่มจากหนึ่งยูโรนะคะ เริ่มต้นที่หนึ่งยูโร แล้วก็สองยูโร สามยูโร แล้วแต่คุณจะเล่น คือลักษณะของการเล่นลอตโต้ที่นี่ก็มีตั้งแต่ห้า ห้านาที แล้วก็มี เอ่อ ออกทุกห้านาที หรือบางคนชอบขูด ขูดก็มีแผ่นละหนึ่งยูโร แผ่นละสามยูโร สองยูโร แล้วแต่ แต่ว่าในคลิปนี้ขอย้ำนะคะ ไม่ได้มาสนับสนุนให้เพื่อนๆเล่นกัน แต่เพียงแต่ว่าอยากจะมาเล่าชีวิตและประสบการณ์ของอิตาลีว่าเขาเป็นกันยังไงนะคะเพื่อนๆ อยากจะให้เพื่อนๆนะรับรู้ว่าคนอิตาลีเขาอยู่กันยังไง เขาใช้ชีวิตกันยังไง และชีวิตประจำวันของเขาคืออะไร อย่างบาร์กาแฟเนี่ยเขาก็จะมีขายทั้งลอตโต้นะคะ ก็คือลอตเตอรี่หรือหนังสือ หรือแล้วก็การจ่าย อ่า พวกใบ อืม ค่าน้ำค่าไฟนะคะ แล้วก็การโอนเงินอย่างเช่นว่า อ่า โอนเงินเข้าบัตร บัตรเดบิตอะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็มีการจ่าย bollo อย่างเช่นว่าคุณมีรถคุณต้องเสียภาษี อ่า ภาษีรถเงี้ย คุณก็มาจ่ายที่นี่ได้ คือตาบักกี้ที่เนี่ยนะคะ เขามีการใช้งานหลากหลายมาก แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าคุณได้มาอิตาลีเมื่อไหร่นะคะ คุณอย่าลืมนะ กาแฟของเขาอร่อย แล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งคือ ใครที่อยากจะแบบว่า อืม เล่นๆเล่นๆน่ะ ยูโรนึงก็โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ อ้ำอิตาลีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ หรืออั้มมิลานโน หรือเพจสาวเสิร์ฟปาปิยองนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือเวลาหวยออกนะคะ หรือลอตเตอรี่ออกจะเป็นแบบนี้ นะ เลขเขาจะออก อันนี้คือออกทุกๆห้านาที นี่เป็นการออกระหว่างวันครั้งที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะเพื่อนๆ ลักษณะตะบักคีที่ว่าเป็นอ่าสามารถคุณสามารถจ่ายและเติมบัตรโทรศัพท์ แล้วก็เป็นการจ่ายอ่าอะไรต่ออะไรได้ที่นี่นะคะ หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะคะ แล้วก็เล่นลอตโต้ได้ด้วย เนี่ยค่ะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ